เผ็ดมันส์บันเทิง
อ่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้นะเรามีคลิปที่บอกได้เลยว่าฉันก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ
ค่ะ คลิปเด็ดเผ็ดมันของเรา
ใช่เป็น
เอ้ยแต่ของแพทก็เคยทำอย่างนี้นะ
มีเหรอ
แต่ของแพทเป็นของแพทไม่ใช่รถ แต่ของแพทเนี่ยเป็นวงไงเขาเรียกว่าแกวงแกวงแต่อันเนี้ยเขาเขาเหนือชั้นกว่าแกวงแกว่าแกวงแตรวง
อ๋อ แตรวงแตรวงไหม
นี่ไปดูกันดีกว่าว่าเขาเหนือชั้นยังไง
อลังการมากกับรถกับข้าวป่ะน่ะ
รถแห่นี่ไง
โอ้
สามสิบปีที่อยู่มา สุขสันต์วันเกิดเตชะพลคนเมืองหินกินป้าแขก ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เฮ้ยวันเกิดขออำนาจคุณพระมหาเทวีเจ้าจงดลบันดาลให้มิสเตพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยผู้ชายปลอดภัยจากโควิดพบเจอแต่ความอลังการตลอดไปเทินสาธุ
นี่ค่ะเกิดยังไง
เกิด เกิดแบบปังมากเลยนะปังปุริเย่มาก
เกิดยังไงให้คนทั้งเมืองรู้ว่าวันนี้วันเกิดฉัน ซึ่งโดยปกติรถแห่แบบนี้เราจะใช้ตอนอะไรหาเสียง
ยอมใจ ค่ะ
หรือเวลามีงานเขาเรียกงานวัดนะเนาะเราจะต้องแบบประกาศว่ามีใครมา
มันคือประกาศให้ทั้งโลกรู้
เออแต่ตอนนี้รู้ละ
แต่อันนี้เป็นการประกาศประกาศให้ทุกคนรู้ว่าวันเกิดของเพื่อน
รู้ละ Happy birthday to you นี่รู้ตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่า
รู้ถึงรายการเราเลยนะอ่ะ Happy Birthday ด้วยแล้วกันนะฮะเจ้าของวัน่เกิดนะฮะถึงขั้นที่ใช้รถแห่ขนาดนี้แล้ว
เออ ใช เฮ้ยแต่น่ารักนะ น่ารักเพื่อนทำให้อ่ะ
เอออยากมีเพื่อนแบบเนี้ย
เอาไหมล่ะเดี๋ยวทำให้
ไม่เอา
เอาไหมล่ะ
ถ้าถ้าเคสนี้ไม่เอาเพราะว่า อาย คือแบบฉันไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยอะ
คนเมืองทิพย์อะไรอ่ะ
คนเมืองทิพย์เขาเก๋นะนี่เขามาเมนให้ด้วยนะเจ้าแม่เมืองทิพย์นะพี่หญิงรี
เออ เออเกิดยังไงให้คนรู้ทั้งจังหวัด
ล่าสุด เออ
นี่
ล่าสุดหนังก็จะออกแล้วนี่ถ่ายมาเป็นค่อนปีละ
ใช่ จะเอ้ยแต่แต่ดูถ้าดู teaser แล้วสนุกนะ
น่าดูเนาะ
น่าดูเลยล่ะ
เออเดี๋ยวไปดูอ่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง